ตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือ Way จี ไนน์ รถตู้ เอ็ม พี วี ที่เหนือระดับ เปิดราคาให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในราคา สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ Poer Sahara Diesel สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถจองสิทธิ์ได้ที่ GWM Karman วงศ์สว่าง พร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย ทั้งดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนลดเงินสด และข้อเสนอช่วยผ่อนในหลากหลายรุ่น เริ่มกันที่แท้งสามร้อย รุ่นดีเซล ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท และพบกับเซอร์ไพรส์ใหญ่ในงานปีนี้ แท้งสามร้อย Special Edition พร้อมสีใหม่และชุดแต่งสุดพิเศษ ต่อมาคือ All New GWM Haval เอช ซิก ทั้งรุ่น พี เอช อี วี และ เอช อี วี รับข้อเสนอช่วยผ่อน หนึ่งหมื่น บาท นาน สิบสอง เดือน และในส่วนของ Haval Jolion รับข้อเสนอพิเศษภายในงาน เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าพัน บาท มาต่อกันที่น้องเหมียวไฟฟ้าสุด cute Ora Good Cat รับข้อเสนอช่วยผ่อน ห้าพัน บาท ในรุ่น Pro และ Ultra และช่วยผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ในรุ่น จี ที และสุดท้ายพี่ใหญ่ของแบรนด์แท้งห้าร้อย พร้อมยกทัพมาให้เลือกทั้งรุ่น เอช อี วี ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นดีเซล ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของรถหรือทดลองขับรถยนต์ เชิญที่ GWM Karman วงศ์สว่าง คิดจะออกรถคิดถึง Karman วงศ์สว่างนะคะ